สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วกับกินแซ่บแบบนุชจ้า มื้อนี้สิพามากินตำหมากกะท้อนจ้า ตำกะท้อนกับเพีย ใบชะพลูใบใหญ่แบบปิดหน้ามิดเลย ขนาดหน้าใหญ่ๆ เด้อจ้ะ อ่ะ มาโลดจวดเลยจ้ะ หลายเที่ยแล้วจะกินตำกะท้อนเนี่ย เพราะว่ามันหน้ากะท้อนเนาะ มีคนขอมาอีกแล้วก็จัดให้อีกจ้ะ รอบนี้ตำใส่ปู ตำเผ็ดๆ เลย ปูจืดดีจ้ะ ค่ะ ตำเผ็ดแท้มื้อนี้ เผ็ดเผ็ด มันสิเป็นเดี้ยงๆ จักหน่อยเด้อจ้ะโต๊ะ บางทีว่าเคยกินอันแดดมันซ่องละ ไว้หยับมาอีกนิดนึง โอ้ยแซ่บ กินกับหำบักเมี่ย ตำกะท้อนกับหำบักมี่สิเข้ากันบ่ แซ่บเลย หอมๆ ไปค่ะ ปูจืดแซ่บๆ จ้ะ นั่นที่สิพ้อเจ้าถึกใจ แซ่บเดียว จ้ะ ดอกข่าอีกแล้ว แซ่บอ่ะ ที่สุด บักเมี่ย คือเผ็ดแท้ ก็กินไปเนาะจ้ะนั่นมันเผ็ด มันแซ่บ ช้อนทั้งมืออะ อื้อหือแซ่บอะ เอาละพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้ หากกินบ่สุภาพกินมูมามก็กราบขอโทษขออภัยจ้ะเด้อขอบคุณจ้า